กราบสวัสดีชาว FiveZ ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา พาไปดูงานที่แบบว่า ฟาร์ม แล้วได้ตังค์เยอะ ผมเห็นมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งว่า ให้รีวิวงานหรือว่าพาไปดูงานหน่อยว่ามีงานไหนมั่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูเลยว่าหลักๆเขาไปอยู่ไหนกัน และไปฟาร์มอะไร เงินดีไหม เดี๋ยวผมจะสรุปให้คลิปนี้เลย ไปกันครับ
Some of them a Allah, sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner. Bars some a ball while some of them a Allah. Sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner. Bars some a ball while some of them a Allah. Sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner.
These shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright but faded lights, you set my heart on fire.
มากันครับกับงานแรกที่ผมจะต้องแนะนำสำหรับสายกระเป๋าน้อยแล้วสายกระเป๋าเยอะครับ คืองานปลาหมอ นี่เลย ที่ผมแนะนำเงินมันดีดีมากนะ ถ้าราคาขึ้นก็คือสูง ตอนนี้มันอยู่ที่ตอนนี้ราคายังร่วงอยู่แต่ก็ ถือว่ายังเยอะครับ ประมาณตัวหนึ่งตกอยู่192ก็คือ สำหรับสายฟาร์มหาตังค์แนะนำครับงานนี้ แล้ว เอาง่ายๆนะที่ขายคืออยู่ใกล้ๆกันเลย ใครโทรมาวะ คือที่ขายนี่อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่ตรงนี้เลย ที่ผมจะแนะนำเพราะว่า สำหรับสายกระเป๋าน้อยนะ ฟาร์มถ้าผู้เล่นใหม่ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าเวลยังไม่ถึง10ผมแนะนำจริงๆ อันนี้จริงๆผมแนะนำเพราะว่า เราไม่ต้องเสียเวลาไป อาบน้ำ เราแบบว่ากระเป๋าเต็มเราเอามาขายได้เลย เราแค่เตรียมน้ำอาหารมาอย่างเดียว เพราะว่าหลอด อาบน้ำเราไม่ลด ถ้าเวลยังไม่ถึง10แต่ถ้า สายกระเป๋าเยอะ แนะนำจริงๆครับ งานนี้รวยรวยมาก ผมทำมาแล้วรอบนึง รวยจริงๆแล้วที่ขายมันอยู่ใกล้กันมากเลย อันนี้แนะนำมาก สุดๆครับ งานนี้ ไปกับงานต่อไป นี่ครับงานที่2ก็คืองานเห็ด ผมจะ แนะนำว่าถ้าแบบเป็นสายกระเป๋าเยอะ แนะนำครับก็เงินดีไม่ใช่ย่อยนะอันเนี้ย แต่มันก็ นะที่ขายอยู่ไกลมากพอๆกับไอ้นี่เลย ไอ้พวกหินแดงแล้วก็ กระบองเพชรคืออยู่โหมดเดียวกันเลยครับอยู่ไกลไกลมากที่ขายคือผมก็แนะนำนะสายกระเป๋าเยอะ คือ3งานมีกระบองเพชร แล้วก็ เห็ด หินแดง ถ้าเน้นเงิน ฟาร์มเงินก็3งานนี้ก็โอเคครับถือว่าโอเคแต่ถ้ากระเป๋าเยอะนะ ผมแนะนำถ้ากระเป๋าเยอะแต่ถ้ากระเป๋าน้อยผมแนะนำให้ไปที่ ปลาหมอดีกว่า มันไม่ต้องเสียเวลา วิ่งไปขายด้วยกระเป๋าเยอะพูดตรงผมพูดได้เลยนะเต็มปากเลยอะ ถ้าฟาร์มทั้งวันนะอย่างต่ำๆอะมีแน่นอนครับ 1M งานปลาหมอ จริงๆผมแนะนำ ไปครับไปกับ งานต่อไปกันดีกว่า ผมจะบอกว่าที่ผมขี้เกียจไป หินแดงกับ กระบองเพชรคือมันก็คือโหมดเดียวกันนะครับคือแบบว่าราคาก็เรทก็ไม่ต่างกันเลยครับก็คือเหมือนกันเลย ผมก็เลยบอกไปทีเดียวเลยว่า ถ้าสายเป่าเยอะก็คือพวกนั้นเลยครับ กระบองเพชร หินแดง แล้วก็ เห็ดเนี่ยนะครับผมแนะนำถ้าสายเป่าเยอะนะ แต่ถ้าอยากแบบ ไม่อยากไปขายเวลาเป่าเต็มไม่อยากไปขายไกลผมแนะนำครับปลาหมอ คือตอบโจทย์สุดๆ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกงานหนึ่ง
Not trying to rewind, wind, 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 wind. I wish our hearts could come together as one. Shorty is an eeny, meeny, miny, mo lover. Shorty is an eeny, meeny, miny, mo lover. Shorty is an eeny, meeny, miny, mo lover. Shorty is an eeny, meeny, miny, mo lover.
DJ Kevin Remix.
มาครับกับงานที่3เป็นงานเลือด ถือว่าเรทพอใช้ได้ครับ อันนี้ ราคาขึ้นก็ถือว่าโอเคเลย แล้วที่ขายก็คือหน้าโรงพยาบาลเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ขายนี่ครับ แนะนำครับ งานนี้ก็ ถือว่าไม่ค่อยเปลืองกระเป๋านะ ผมพูดเลย พอๆกับไอ้นี่เลยครับ ปลาหมอ งานเลือดนี่เลยครับ อีกงานหนึ่งที่เงินดี ใช้ได้ กระเป๋าน้อย กระเป๋าเยอะ สบายครับ งานนี้ ไปครับ กับงานต่อไป เอ้ย เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้นี่ก่อน ที่ขาย เผื่อคนยังไม่รู้ คือไม่ไกลมากครับ แค่ออกมาจากเลือดก็นี่เลยครับ นี่หน้าโรงพยาบาล นี่ครับ ส่งเลือดเนี่ย ที่ส่งเลือด ไป ลุยกันต่อ
កំពុងសេរីព្រោះតែពេលនេះម៉ែមិនតាន់ព្រមទេអូនសុំមួយរយៈពេលមិនខ្មែរលុយលេលុយលេទៅបងមកខំម៉ែកំពុងរំជួយស៊ីស៊ីម៉ែកំពុងដេកព្រួយលីកំមិនចាប់អូនកំពុងដាក់នុយពេលម៉ែភ័យម៉ែលេងកាត់រឿងលុយមកសេនឲ្យឆែទុកដាក់ដាក់ក្នុងវែងសែវវិញមកមុនឆ្នៃកាត់ឲ្យឆ្ងាយប្រយ័ត្នរបូតអឺ
มาครับกับงานที่4งานตกปลา คือแนะนำนะ สายตกปลาแนะนำเลย แต่ถ้าแบบเน้น ถ้าไม่เน้นหาเงินแดงผมแนะนำนะ เน้นขายแมงกะพรุน เงินดีใช้ย่อยครับ ตัวหนึ่งตกตัวละ1,000เลย ผมก็รับนะ ถ้าเจอผมก็เอามาขายผมได้ ผมรับเยอะมาก นี่ครับ นี่มีคนตกเต่าพอดีเลยนี่ อ๋อผมจะบอกว่างานตกปลามันได้เงินแดงด้วยนะ พวกตกเต่ากับตกฉลาม แต่ตำรวจจะจับไม่ได้นะอันนี้ผมพูดไว้ก่อนว่าตำรวจจับไม่ได้ อันนี้เหมือนแบบงานถูกกฎหมายเลย แต่ว่าถ้า เราเอา เต่ากับฉลามไปขายแปลเป็นเงินแดงเมื่อไหร่ แล้วถ้าเรา มาตกต่อแล้วทีนี้ตล.มาตรวจตล.สามารถจับเราได้เลย เพราะว่าเรามีเงินแดงแล้ว อันนี้แน่อันนี้พูดไว้ก่อน เพราะว่ามีหลายเคสมากที่แบบว่า ชอบแบบร้องเรียนกันว่าตล.อย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ผมพูดเลยนะถ้ามีของผิดกฎหมาย พวกเงินแดงอะไรอย่างนี้ ผมแนะนำว่าไปหาเก็บบ้านแก๊งหรือในบ้านส่วนตัวครับ เพราะว่า เห็นคนโดนกันเยอะ เขาคงคิดว่าตำรวจไม่มา ตำรวจมานะครับ ผมบอกไว้ก่อน เขาจะมาตรวจ ทุกคนเลย เห็นไหมโอ้ ราคาดี ผมบอกว่านี่ เต่า 3,000 ฉลาม 8,000ผมแนะนำครับ ถ้าเน้นหาตังค์อย่างเดียว ผมแนะนำเลย ตกปลา อ้าว รถล็อกอีก เราลืมไป ตัวเองล็อกรถไว้ นี่ครับกับอีกการหนึ่ง เป็นงานที่แบบว่าถ้าใครขี้เกียจก็ ยืนเก็บเบอร์รี่อย่างเดียวเลย เงินก็ถือว่าไม่ ก็ประมาณกลางๆครับ ไม่ได้ดีเท่ากับพวก ปลาหมอกับ เลือดหรือเห็ดกระบองเพชร หินแดงอะไรแบบนี้พวกที่ผม เกริ่นไปรอบแรกแล้วก็ตกปลา มันไม่ได้เยอะเท่ากับพวกนั้น แต่ว่า ถ้าเน้นแบบฟาร์มเล่นๆหาตังค์พอใช้ งานนี้ได้อยู่ครับ บอกเลยแนะนำ อันนี้แนะนำเลย ถ้าสายแบบขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมานะ แนะนำเลย อันนี้ก็อีกงานหนึ่งก็ที่พอแบบ ฟาร์มชิวๆได้ กระเป๋าเยอะกระเป๋าน้อยได้หมดเลย โอเคครับ วันนี้ขอพักคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าอยากให้มีอะไรก็บอกกันได้ โอ้ยรถไหล อยากให้ผมทำอะไรอีก หรือให้ทำคลิปอะไรอีกบอกคอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมทำให้จัดให้ครับ วันนี้ผมไปนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ จุ๊บมั่ว